ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายกิจการพิเศษ ขมวดคิ้วโดยไม่รู้สึกตัว ขณะที่ศึกษาเอกสารบนโต๊ะของเขา เขาเป็นนายพลตำรวจโทที่อายุน้อยที่สุดในกรมตำรวจขณะนั้น และได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยอธิบดี โดยที่เขาเองมิได้คาดฝัน ดูเหมือนว่าผู้บัญชาการสองคนที่มีอาวุโสเหนือกว่าเขานั้น จะทำความผิดพลาดอย่างมหันต์ ในการวิ่งเต้นชิงตำแหน่งผู้ช่วยอธิบดี โดยเข้าหานักการเมืองต่างพรรคกันสองคน ซึ่งแต่ละพรรคเป็นตัวเก่งว่าจะได้รับคะแนนสูงที่สุดในการเลือกตั้งคราวที่แล้ว ครั้นภายหลังการเลือกตั้ง ปรากฏว่า พรรคที่ได้รับคะแนนสูงที่สุด กลายเป็นพรรคหมามืดที่สาม ผู้บัญชาการทั้งสองคนจึงสิ้นคุณสมบัติไปในสายตาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ ชื่อของเขาโผล่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และเมื่อตรวจสอบประวัติความเป็นมาของนายพลตำรวจโทหนุ่ม รัฐมนตรีก็พบด้วยความทึ่งว่า เขามีคุณสมบัติเหนือคนอื่นๆแม้จะต่ำอาวุโสกว่า นอกจากจะครองความเป็นหนึ่งในการสอบไล่ทั้ง4 ปีที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานแล้ว เขายังสอบคัดเลือกได้เป็นที่หนึ่ง และได้รับทุนของกรมตำรวจ ไปศึกษาต่อจนได้ปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา เขากลับมาเป็นอาจารย์ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็ทำความฮือฮาให้แก่วงราชการทั้งตำรวจ ทหารและพลเรือน เมื่อเขาอาสาไปรับตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรในจังหวัดภาคอีสานจังหวัดหนึ่ง ที่กำลังถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์คุกคามอย่างหนัก เขาประสบความสำเร็จอย่างงามในการรับราชการสนาม มิใช่เพียงเพราะเขาได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ แต่เพราะเขาชนะใจประชาชนในจังหวัด สามารถจัดตั้งประชาชนขึ้นเป็นชุดอาสาสมัครพัฒนาและป้องกันตนเอง ฝีมือของเขาบวกกับฝีมือของนายอำเภอหนุ่มนักพัฒนา ทำให้อำเภอนั้นกลายเป็นอำเภอสีขาวในพื้นที่ซึ่งถือว่าเป็นสีแดง และได้รับการปลดปล่อยแล้วโดยกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย เขากลับออกมาพร้อมด้วยเกียรติสูงสุด ที่นายตำรวจผู้หนึ่งพึงจะได้รับในชีวิตของตน คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลรามาธิบดี ชั้นอัศวิน ตลอดระยะทางของชีวิต เขาใช้บทเรียนที่เขาได้รับจากสนามรบในจังหวัดภาคอีสานอย่างเคร่งครัด ด้วยการถือเอาความสุขของประชาชน ที่เขาถือว่าเป็นนายของเขา เป็นวัตถุประสงค์หลัก และพยายามไม่ว่าเมื่ออยู่ในตำแหน่งใด ที่จะรับใช้ประชาชนอย่างเต็มสติกำลัง ยศและตำแหน่งของเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ และไม่ต้องสงสัยว่าเขาจะเป็นที่อิจฉาริษยาของผู้ร่วมงานเพียงใด โดยเฉพาะผู้ร่วมงานที่มียศและตำแหน่งเท่าเทียมกัน แต่เขาก็ก้มหน้าก้มตาทำงานที่ได้รับมอบหมาย โดยไม่แยแสกับใครๆ เขาไม่ถือว่างานของเขาเป็นการแข่งขัน แต่ถือเป็นภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องปฏิบัติให้เสร็จสิ้นเท่านั้น เมื่อได้รับตำแหน่งผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ เขาไม่ได้ตะเกียกตะกาย ที่จะให้ได้ทำหน้าที่ที่ผู้ช่วยอธิบดีคนอื่นปรารถนา ซึ่งเป็นหน้าที่ที่อาจให้คุณให้โทษ และให้ลาภผลพลอยได้ต่างๆ เช่น หน้าที่ของผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปราม หรือฝ่ายบริหาร เมื่ออธิบดีกรมตำรวจมอบหมายหน้าที่กิจการพิเศษให้แก่เขา เขาก็รับโดยดุษฎีตามเคย และตั้งใจว่าจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดเช่นเคยเหมือนกัน ในบรรดาหน่วยราชการที่เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลนั้น มีกองบัญชาการตำรวจสันติบาล และกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดรวมอยู่ด้วย รายงานต่างๆของกองบัญชาการเหล่านั้น ผ่านสายตาเขา ก่อนที่จะขึ้นไปถึงรองอธิบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และอธิบดีกรมตำรวจ เขาศึกษางานใหม่นั้นด้วยความสนใจและตั้งใจ แม้จะเป็นงานที่เขารู้ว่ารองอธิบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และอธิบดีกรมตำรวจมิได้สนใจเป็นพิเศษหรือโดยเฉพาะ ที่รู้ก็เพราะว่า ทุกครั้งที่เขาเสนอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องใดขึ้นไป รองอธิบดีจะเพียงแต่ผ่านเรื่องนั้นไปยังอธิบดี และอธิบดีก็มักจะคืนเรื่องเรื่องนั้นลงมา พร้อมด้วยเกษียณ ซึ่งมักจะมีข้อความสั้นๆว่า ทราบ หรือดำเนินการตามเสนอ เอกสารที่วางเรียงและซ้อนกันอยู่เบื้องหน้าของเขาในตอนสายวันนั้น มิได้ทำแต่ความสนใจให้แก่เขาเท่านั้น มันยังทำให้เขาฉงนด้วย เพราะฉบับหนึ่งเป็นรายงานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เมื่อ 2-3 วันก่อน ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ ทราบข่าวคลึกโครมนั้นมาก่อนแล้วจากหนังสือพิมพ์และวิทยุโทรทัศน์ เขาจำได้ดีว่าตัวเขาเองประหลาดใจ ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดทำงานพลาด ส่งกำลังจู่โจมเข้าไปจับสิ่งที่คิดว่าเป็นยาเสพติดรายใหญ่ แล้วการกลับตาลปัตร ของกลางที่ยึดได้กลายเป็นแป้งข้าวเจ้าธรรมดา เขาเพิ่งรู้จากรายงานฉบับนั้นว่า กระแสข่าวของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ที่ทำให้การจับกุมกลายเป็นขี่ช้างแล้วจับไม่ได้แม้แต่ตั๊กแตน และกองบัญชาการกลายเป็นตัวตลกนั้น คือสำนักงานข่าวกรองสูงสุดแห่งชาติ ที่ใช้ชื่อรหัสว่าบราโว ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ อ่านรายงานฉบับนั้นแล้วยิ่งพิศวง เจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ผู้เสนอรายงานนั้น จะเป็นใครก็ตาม เจ้าหน้าที่ผู้นั้นละเอียดรอบคอบ สมกับหน้าที่ความรับผิดชอบของเขา เพราะนอกจากจะรายงานเหตุการณ์ประหลาดนั้นมาให้เขาทราบแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้นั้นยังรายงานข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ อันเป็นที่เกิดเหตุด้วย ในรายงานฉบับนั้น เจ้าหน้าที่แจ้งด้วยว่า นายนำพลกอกระสาน เจ้าของโรงแรมนั้น เป็นคนเดียวกันกับนายพันตรีนำพลกอกระสาน ซึ่งเป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพบก และซึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่ทางด้านการข่าว อยู่ในหน่วยหลายหน่วย รวมทั้งหน่วยนอกระบบที่เคยปฏิบัติภารกิจลับที่สุดนอกประเทศด้วย รายงานนั้นเหมือนกับปลายเข็มที่ไปสะกิดเอาเสี้ยนที่ฝังอยู่ในใจของเขาโดยบังเอิญ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจหวนระลึก ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจถึงการเสียชีวิตของนายพลโทเสนาธิการผู้ดำรงตำแหน่งประมุขของบราโว ที่ระลึกก็เพราะเขาสะดุดใจ ตรงรายงานข่าวที่ว่า นายพันตรีนำพล เคยปฏิบัติภารกิจลับที่สุดนอกประเทศ เขาจำได้ว่านายพลโทเสนาธิการผู้เสียชีวิตไปในอุบัติเหตุครั้งนั้น ก็เคยปฏิบัติภารกิจลับที่สุดนอกประเทศเช่นเดียวกัน และยิ่งกว่านั้นเขายังรู้ด้วยว่า ก่อนที่จะกลายมาเป็นสำนักงานข่าวกรองลับที่สุดและสูงที่สุดแห่งชาติ บราโวก็เป็นหน่วยตอบโต้ข่าวกรอง ที่ปฏิบัติภารกิจลับที่สุด ทั้งในและนอกประเทศ เป็นไปได้หรือไม่ว่านำพลและนายพลโทลำบานเคยร่วมงานกันในอดีต และเป็นไปได้หรือไม่ว่านายพันตรีนำพล จะเกี่ยวข้องกับการถึงแก่กรรมของนายพลโทผู้นั้น ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ ยกหูโทรศัพท์ขึ้น แล้วกดหมายเลขภายในของกรมตำรวจ ครู่ต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงของผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล ท่านผู้บัญชาการครับ เขาไม่เคยถือว่าตนมีอาวุโสกว่า และเรียกนายตำรวจผู้สูงอายุกว่าผู้นั้นด้วยสรรพนามเสมอ ผมอยากจะทราบความคืบหน้าของคดีอุบัติเหตุที่เสลำบานเสียชีวิต อีกฝ่ายหนึ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตอบว่า ไม่มีอะไรคืบหน้าหรอกครับท่านผู้ช่วย ขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะแสดงว่ากรณีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ ตำรวจท้องที่ยังใช้ทฤษฎีอุบัติเหตุอยู่ แล้วมีอะไรที่ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าครับ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจถาม และอีกครั้งหนึ่งที่เขาไม่ได้ยินคำตอบจากอีกฝ่ายหนึ่งในทันที ในที่สุดผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลจึงตอบเขาว่า ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุอีกนั่นแหละครับ ที่ประหลาดก็คือ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ตรวจไม่พบลายนิ้วมือของใครเลยในรถยนต์บรรทุกคันที่ชนรถของเสลำบาน ผมจำไม่ได้ว่าได้รับรายงานเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนี้ เสียงของผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจเรียบ แต่ก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรีบบอกอย่างออกตัวว่า เจ้าหน้าที่อาจจะช้าไปบ้าง ผมจะให้เขาส่งรายงานของกองพิสูจน์หลักฐานไปให้ท่านเดี๋ยวนี้เลยครับ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจเกือบจะวางหูโทรศัพท์อยู่แล้ว เมื่อคิดอะไรออกเขาถามต่อไปว่า ท่านผู้บัญชาการครับ เรื่องจับเฮโรอีนที่โรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วของกลางกลายเป็นแป้งนะ่ะ ท่านทราบเบื้องหลังไหมครับ นายพลตำรวจโท ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลตอบว่า ผมเผอิญได้คุยกับผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ เลยทราบว่า ข่าวเกี่ยวกับเฮโรอีนรายนั้นมาจากรองผู้อำนวยการบราโวโดยตรงเลยทีเดียว และที่แปลกก็คือบราโวส่งเจ้าหน้าที่ร่วมไปด้วย แต่เมื่อเข้าไปในโรงแรมได้แล้วเจ้าหน้าที่ของบราโวไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด แต่แยกไปทำงานของตัวต่างหาก งานอะไรครับ คำตอบนั้นจุดความสนใจของผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจให้ลุกโพลงขึ้น เขาไม่ได้บอกหรอกครับว่างานอะไร ดูเหมือนว่าขณะที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดกำลังตรวจค้นจับกุมเฮโรอีนอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ของบราโวกลับไปตรวจค้นห้องอื่น แต่ไม่ปรากฏว่าได้อะไรมา ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลตอบ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฟังคำอธิบายของผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลอย่างตั้งอกตั้งใจ และเมื่อสิ้นสุดการสนทนาทางโทรศัพท์นั้นแล้ว เขาก็โทรศัพท์ไปถึงผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดทันที เขาได้รับการยืนยันว่าที่ตำรวจสันติบาลหลูมานั้นถูกต้องตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกประการ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายกิจการพิเศษ อ่านรายงานฉบับต่างๆที่วางอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้งหนึ่ง คำถามหลายคำถามผุดขึ้นในใจของเขา ในอดีตเขาเคยสังหรณ์หลายครั้ง เพราะสังหรณ์นั้นๆเขาจึงทำงานสำเร็จ และรอดชีวิตมาได้อย่างน่าประหลาดใจ ครั้งหนึ่งเขากำลังขับรถของทางราชการจะเดินทางกลับไปยังที่ตั้งหน่วยของเขา เมื่อเขาเกิดรู้สึกขึ้นมาเองว่าไม่สมควรจะใช้เส้นทางเดิมเส้นนั้น เขาบอกนายสิบตำรวจผู้เป็นคนขับให้เปลี่ยนไปใช้อีกเส้นทางหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นผู้ให้ข่าวมาบอกเขาว่า หากเขาใช้เส้นทางเดิมดังที่เคยใช้ เขาและกำลังตำรวจของเขาทั้งหมดก็คงจะถูกซุ่มโจมตีโดยผู้ก่อการร้าย คราวนี้เขารู้สึกสังหรณ์ใจอย่างแรง ว่าเฮโรอีนที่กลายเป็นแป้งนั้น จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของบราโวที่ร่วมทางไปกับเจ้าหน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด และเขาสังหรณ์ใจด้วยว่าการที่นำพลเคยปฏิบัติภารกิจลับที่สุดอยู่นอกประเทศ เช่นเดียวกับนายพลโท เส อดีตประมุขของบราโวนั้น ก็จะไม่ใช่เหตุบังเอิญหรือผองกันเท่านั้น มันอาจจะเกี่ยวพันกันกับการที่เจ้าหน้าที่ของบราโว เข้าไปในโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ด้วย เขาอยากจะสังหรณ์ใจต่อไปอีกด้วยว่า ทั้งหมดนั้นอาจจะเกี่ยวพันกับการตายของเสลัมบานก็ได้ ผมว่าคุณอย่าไปยุ่งกับเรื่องของบราโวดีกว่ากระมัง รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายกิจการพิเศษบอก เมื่อเขาไปพบ และรายงานความไม่ชอบมาพากลของเหตุการณ์ เขาคาดไม่ผิด ว่ารองอธิบดีจะต้องแสดงทัศนะเช่นนั้น เป็นที่รู้กันดีว่ารองอธิบดี จะพยายามเอาตัวออกห่าง ไม่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องใดที่ส่อเขาว่า อาจจะกระทบกระเทือนเสียหายแก่ฐานะของตน แต่ถ้าเป็นเรื่องที่มีท่าทีว่าจะสำเร็จ และนำชื่อเสียงมาให้ รองอธิบดีจะไม่หลังรอเลยที่จะสนับสนุนหรือเข้าไปมีส่วนด้วยโดยตรงทันที ผมรู้สึกว่าบราโวกำลังมายุ่งกับเรามากกว่านะครับท่านรอง เขาสังเกตเห็นรองอธิบดีหน้าตึงขึ้นมาทันทีเมื่อเขาตอบเช่นนั้น แต่เขาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น คงพูดต่อไปว่า กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดทำงานผิดพลาด ของกลางไม่ใช่เฮโรอีนแต่กลายเป็นแป้งไปก็เพราะข่าวที่บราโวให้เรามา ส่วนคดีเสลัมบานก็เป็นหน้าที่โดยตรงของกรมตำรวจ ที่จะต้องพิสูจน์ยืนยันให้ได้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ คุณจะทำยังไง รองอธิบดีถาม และถามต่อไปโดยไม่รอคำตอบจากเขาว่า คุณก็รู้ใช่ไหมว่าถ้าเข้าไปยุ่งแล้วเกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะมากมายใหญ่หลวงเพียงไหนบราโวขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี คุณรู้ใช่ไหม ทำไมคุณไม่หาอะไรที่มันเซฟกว่านี้ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ พยายามไม่ถอนใจ เมื่อได้ยินถ้อยคำของผู้บังคับบัญชา ถ้าเป็นคนอื่นและได้ฟังกระถูเช่นนั้นจากปากของรองอธิบดี ก็คงจะยอมจำนนและวางมือเสียแล้ว แต่เขาเป็นคนดื้อ ลองเชื่อว่าถูกต้องแล้วต้องทำ เขาบอกรองอธิบดีกรมตำรวจว่า ในชั้นนี้ผมคงยังไม่ทำอะไรนอกจากหาข้อมูลเสียก่อน ท่านรองอย่าวิตกเลยครับ ผมรับรองว่าผมจะไม่ให้เสียหายแก่ท่านรองเสียหายแก่กรมตำรวจเป็นอันขาด เพราะถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาก็หมายถึงตำแหน่งหน้าที่และชื่อเสียงของผมด้วย ถึงอย่างไรผมก็จะรายงานให้ท่านรองทราบทุกระยะ จะไม่หักด้ามผลาด้วยเขาหรือทำอะไรไม่ปรึกษาหารือกันก่อนเป็นอันขาด รองอธิบดีอนุมัติด้วยท่าทางไม่มั่นใจ เมื่อได้รับอนุมัติแล้ว สิ่งแรกที่ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจทำ คือเรียกผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลเจ้าของท้องที่ที่เกิดอุบัติเหตุมาพบ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจรับทราบด้วยความไม่ประหลาดใจ ว่าผู้กำกับการผู้นั้นมิใช่คนเดียวกับผู้ที่เป็นผู้กำกับการเมื่อเกิดเหตุ ผู้กำกับการคนเดิมถูกย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว เขาซักจนกระทั่งได้รับคำตอบว่า ใครเป็นนายตำรวจเจ้าของสำนวนอุบัติเหตุรายนั้น แต่เมื่อถามอีกก็ได้รับคำตอบว่า เจ้าของสำนวนผู้นั้นเป็นคนใหม่อีก คนเก่าถูกย้ายไปอยู่ต่างสังกัดเสียแล้ว ในที่สุด กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ส่งสำนวนการสอบสวนคดีอุบัติเหตุนั้น มาให้ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ นายพลตำรวจโทนมอ่านสำนวนนั้นอย่างกระหาย และแลเห็นทันทีว่า ในการสอบสวนเป็นไปอย่างบกพร่องไม่สมบูรณ์ ไม่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำผู้ที่ควรจะเห็นเหตุการณ์เอาไว้เลยแม้แต่คนเดียว ทั้งที่เกิดเหตุในเวลาพลบค่ำ ในบริเวณที่มีผู้คนจอแจ การตรวจสอบที่เกิดเหตุก็กระทำอย่างขอไปที ภาพถ่ายที่เกิดเหตุและศพของผู้ประสบเคราะห์กรรม มีเพียงไม่กี่ภาพ และถ่ายจากมุมเดียว แทนที่จะกระทำจากหลายมุมต่างๆกัน เมื่ออ่านสำนวนนั้นจบลง ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจก็รู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เขาสังหรณ์ใจว่า จะมีผู้พยายามที่จะให้อุบัติเหตุรายนั้น สิ้นสุดยุติลงเพียงแค่นั้น จบตอนที่ 70 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ